ในลำดับ ถัดไปนะครับจะได้เป็นการ ถวายภัตตาหารนะครับขอ เชิญศรัทธา ญาติโยมได้ไป รอที่จะประเคน ภัตตาหารให้กับพระคุณเจ้าครับ ใน เช้าวันนี้ ขอ อนุโมทนากับคณะ ศรัทธาญาติโยมที่มาเป็นเจ้าภาพ ถวายสังฆทานน้ำปานะ ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้า ผู้มาปฏิบัติธรรม ในสถานที่แห่งนี้ในโอกาสนี้ ขอ เราท่านทั้งหลายจงร่วมอนุโมทนาสาธุ โดยพร้อมเพรียงกันครับ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เอาพระมาจากไหนครับอาจารย์ พระมาจากตอนนะครับสีเหลืองๆครับ
เป็นคู่แนวเนาะ เป็นตั้งแต่ส่งพระไปหาหมอ เอาเขามาส่งพระจนพาพระไปโรงเรียน <laughs> ลุงศักดิ์ผู้เป็นทุกอย่างครับ ขออนุโมทนาเจ้าภาพศรัทธาเช้าวันนี้ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคุณธนวัฒน์ คุณอุเรวรรณ คุณชนิดา คุณพิเชษฐ์ คุณวรรณภา เด็กหญิงจันททิพย์ เด็กหญิงจารุวรรณ กิติบรรพชา ร่วมบุญ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คุณฉันทนาเมธาวี คุณอภร สกุลบุญญารัตน์ คุณณรงค์เดชเมธาวี สี่สิบ บาท คุณประแขกณัฐวรรณใจเดช และลูกๆ หกสิบ บาท คุณพจนาอุดมพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท คุณรัตติกรพืชสิงห์ หนึ่งร้อย บาท คุณนิตยาฐานงามพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท คุณทองศรีหานวิเศษและหลานๆ ห้าสิบ บาท คุณกัลยาดานหิรัญยวัฒน์ หนึ่งร้อย บาท คุณสุรีศิรวุฒิ หนึ่งร้อย บาท คุณจันทีจันทาพร้อมครอบครัว ห้าสิบ บาท คุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัว อุทิศส่วนกุศลถึงตนเอง หนึ่งร้อย บาท คุณสุกัญญามีมาก หนึ่งร้อย บาท คุณสุดารัตน์คมทองชูสกุล ห้าสิบ บาท คุณลิต้าเชตรีพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท คุณเลี่ยมสายโสภาพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท รวมปัจจัยท่านผู้ปฏิบัติธรรมเป็นค่าภัตตาหาร น้ำปานะ เป็นจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทและสมทบทุนหยอดกระปุกบุญถวายกันเทศงานลักขีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมปัจจัย สองร้อย บาทครับขออนุโมทนาศรัทธาสาธุชนผู้เป็นเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะเป็นเจ้าภาพกันเทศทุกท่านทุกคนครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ เวลาเราทำสมาธิไป ให้สังเกต เมื่อวานวันวันก่อนมีครูสมาธิมาจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มช. ขึ้นมาถวายน้ำ ก็คุยกันหลายเรื่องถามกันหลายเรื่อง มีประเด็นหนึ่ง ที่น่าน่าจะบอกต่อเนาะ โดยปกติแล้วนะการทำสมาธิจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านให้สังเกตถ้าไม่ทำอะไรเลยนะท่านให้สังเกต ท่านใช้คำว่าสิกขติ สิกขติแปลว่าศึกษา แปลว่าสังเกต แปลว่าดูอย่างที่ไม่มีเรา อะไรที่มีเราเนี่ย ถือว่าผิดหมดเลย อะไรมีเราถือว่าไม่ใช่ความจริง เวลาเราปฏิบัติธรรมเราปฏิบัติเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงนะ เมื่อไหร่ที่มีเราเมื่อนั้นไม่จริง เมื่อไหร่ไม่มีเราเมื่อนั้นจริงเสมอ ไอ้ ป่าเนี่ยนะมันก็เป็นป่านะก่อนนั่นตรงนี้เป็นป่า พอเริ่มมีเราเริ่มมีศาลาเริ่มมีกุฏิเริ่มไปเป็นความจริง หรือ บางท่านบางคนทำสมาธิดูลมหายใจเข้าออก ดูลมหายใจเข้าออกทำไมมันถึงไม่สงบ เพราะเอาจิตไปบังคับมัน บังคับให้หายใจยาวบังคับให้หายใจสั้นนั่น มีเราเนะ ลำพังไม่มีเรามันก็หายใจของมันเป็นเรื่องปกติมันก็หายใจเข้าใจออกเป็นเรื่องปกติ แต่พอเริ่มมีเราปุ๊บเริ่มไปบังคับมันแล้ว เริ่มไปบังคับลมหายใจ ให้มันหายใจยาวให้มันหายใจสั้นให้มันหายใจละเอียดนั่นไง ไม่ได้ศึกษาแล้วไปบังคับแล้วมีเรานะ มันก็เลยไม่เป็นความจริง เมื่อไรมีเราเมื่อนั้นไม่ใช่ความจริงในกรณีเดียวกันการทำสมาธิ ทำไมครูบาอาจารย์ถึงเรียกว่าการบริกรรม เราใช้คำบริกรรมพุทโธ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 บริกรรมแปลว่าการกระทำอย่างพื้นฐาน พื้นฐานอะไรพื้นฐานของจิตเราทำการบริกรรมเนี่ยเราทำฐานให้มันมั่นคง พอหมดคำบริกรรมพุทโธหายหยุดคำบริกรรมเมื่อไหร่นั้นเริ่ม เริ่มสังเกตความเป็นตัวเราเริ่มสังเกตความไม่เป็นตัวเราเริ่มสังเกตความเป็นจริงของจิต ความเป็นตัวตนมันจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่จิตมันเงียบนี่เอง เมื่อเช้าพูดถึงเรื่องจิตเงียบ ทำไมเราถึงไม่สามารถสัมผัสได้กับเสียง ที่ได้ยินแปลกๆหรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นภาพที่เห็นแปลกๆความสามารถบางเราก็เราก็เข้าใจว่าการปฏิบัติสมาธิทำให้มีหูทิพย์ทำให้มีตาทิพย์ ทำไมหูทิพย์มันไม่เกิดตาทิพย์มันไม่เกิดเพราะว่าจิตมันไม่เงียบ พยายามที่จะปิดตาเพื่อให้ตามันเงียบพยายามที่จะไม่สนใจหูเพื่อให้หูมันเงียบ แต่ขณะที่ปิดตาปิดหูปิด จมูกปิดปากปิดกายเหลือใจไว้ดวงเดียวแล้ว มันยังไม่เงียบไอ้ใจดวงนี้ยังไม่เงียบเลย ฉะนั้นการบริกรรมจึงเป็นพื้นฐาน เป็นบาทฐานเมื่อจิตมันหยาบอยู่เราใช้คำบริกรรมแก้ไขความหยาบของจิต จนซักฟอกลงไปจนมันละเอียดลงจนเห็นความเงียบของจิต พอจิตมันเริ่มละเอียดลงแล้วไม่ต้องใช้คำบริกรรมก็ได้คำบริกรรมหายไปแล้ว เมื่อคำบริกรรมหายเมื่อเราหยุดคำบริกรรมได้แล้วสังเกตที่นี่จิตเราเงียบหรือไม่เงียบ เราก็จะ สาวหาลงไปจนถึงว่าต้นของความคิดมันอยู่ตรงไหน ต้นของความรู้สึก ต้นของความ หาว่ามันจะสงบเมื่อไหร่มันจะไปยังไงต่อมันจะเป็นยังไงมันจะทำอะไรนั่นน่ะ ไอตัวที่มันตั้งคำถามน่ะใครที่มันเป็นตัวตั้งคำถามเขาอยู่นั่นน่ะ ใครที่เป็นตัวหานั้นคือตัวต้นหลวงพ่อเรียกสิ่งนี้ว่าต้นจิต หลวงพ่อเรียกสิ่งนี้ว่าต้นลมต้นของอารมณ์ต้นของจิต ถ้าสาวหาลงไปจนเจอต้นของความคิดคือต้นของอารมณ์ได้นั่นน่ะตัวตนมัน นั่นคือตัวตัวรู้ของตัวจิต จากตัวรู้ที่อยู่ยืนอยู่บนฐานของจิตนั่นน่ะ พอเห็นตัวรู้มันชัดแล้วมันละตัวรู้แล้วมันจึงถึงจะเห็นตัวจิตมันชัด ขณะนั้นที่กำลังปรากฏมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนั่นน่ะเราจะเจอสิ่งนั้นเราจะเจอสิ่งนี้ แต่ถ้าถามว่ามันยังไม่ใช่ตัวจิต มันเป็นเพียงเงาของจิตหรือสิ่งที่จิตมันแสดงออกมาเท่านั้น สังเกตนะ เวลาดูหนังดูละครเราก็ไปสุขกับละครแล้วก็ไปทุกข์กับละครแล้วก็ไปร้องไห้กับละครตัวตนของผู้แสดงละครจริงๆนะไม่ใช่ตัวนั้น โลกนี้คือละครปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างร่ายรำทำทีท่าแสดงบทบาทลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีรักมีร้างมีจากมีจรเมื่อจบละครชีวิตก็ลา มันเป็นละครฉากหนึ่งเท่านั้นชีวิตเราเหมือนกัน เข้าไปดูในจิตของเราก็เป็นละครฉากหนึ่งเหมือนกันดูสิใครเป็นคนแสดงอย่าไปดูบทละครอย่าไปดูสิ่งที่มันแสดงดูตัวแสดง จิตคือตัวแสดง แล้วจิตคือตัวไหนนั่นแหละคือสิ่งที่เราสาวหานั่นแหละคือตัวรู้แจ้งเห็นจริงเห็นจริงตามที่มันเป็น อย่าไปเห็นในสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นแต่จงดูสิ่งที่มันกำลังเป็นนั่นคือการปฏิบัติธรรม มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หลวงพ่อให้พวกเราหาตัวผู้รู้เมื่อเห็นตัวผู้รู้ใช้ตัวผู้รู้มันจะรู้เรื่องนั้นมันจะรู้เรื่องนี้มันจะรู้สึกตัว รู้สึกตัวเมื่อเราเห็นตัวรู้ชัดพร่ำเพ่งค่ำเข่งเพ่งเพียรอยู่กับการ อยู่กับการมีความรู้สึกอยู่กับการรู้สึกตัวอย่างนั้นอย่างนั้นไปเรื่อยๆนั่นน่ะ คืนวันที่อยู่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเป็นคืนวันของการปฏิบัติธรรม เราจึงอยู่กับตัวเองเราจึงอยู่กับจิตของเราจริงๆอยู่กับตัวเองเนี่ยยังไม่ใช่ตัวจิต แต่ถ้าเราสาวลงไปจนถึงตัวต้นของความคิดตัวที่มันรู้ตัวที่มันเป็นต้นของจิต ต้นของอารมณ์ต้นของความรู้สึกสาวมันลงไปจนถึงนู่นตรงถึงตัวจิตจริงๆเราจึงจะเห็นตัวของมัน ใช้เวลาโอกาสอย่างนี้ศึกษาจิตของเราศึกษากระบวนการที่มันเกิดขึ้นในจิตของเราจึงเรียกว่าสิกขติ จำไว้เสมอว่าอะไรที่มีเราอันนั้นมันไม่ใช่ความจริง ใช้ตัวรู้อย่างเดียวที่ไม่ต้องมีความอยากนั่นจึงจะกลายเป็นความจริงครับ ลำดับนี้จะได้ขอพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ได้นำพาคณะท่านผู้ปฏิบัติธรรมได้สวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับสืบไปครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน
สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ยะถาวาริวะหา
ปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัมบิติโยวิ
วัชชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะสัมพิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะสัมพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติคายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปารัง
ดาสิเมอากาสิเม
ยาติมิตาสขะจะเม
เปตานังดากินันดัจจาปุเบกตามนุสรังนาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคดากินาดินนาสังคัมหิสุปฏิติตาดีคารตังหิตายาสาทานาโสปกัปปติโสยติธัมโมจะยังเนดัสสิโตเปตานาปูชาจักตาอุราราบารัญจภิกขุนามานุปตินังโตเมหิปุญญังปัสสุทังอนัปปกันติ
ภวตุสัพพมังครัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ปฏิสังขายโยนิโส
ปินดาปาตังปฏิเสวามิเนวทวายานามาตายานามันทนายานาวิภูสนายายาวาเทวาอิมาสกายสติติยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุกาหายาอิติปุรานันจเวทานังปฏิหังคามินาวันจเวทานังนาอุปาเดสามิยาตาราจะเมภาวิสติอานาวัจตาจะปาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุญชทะภัตตาหารทั้งปวง อันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอให้ท่านทั้งหลาย จงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาคณะผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับได้ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาทุกท่าน คณะผู้ปฏิบัติธรรมนะครับร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของคณะเจ้าภาพทุกท่านนะครับ พี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า แด่คณะสงฆ์ชาวไทยชาวศรีลังกาในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับในลำดับต่อไปทุกก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ